สบายดีเพื่อนๆ สบายดีพวกเจ้า เบิ่งกอเฮ็ดข่อยพวกเจ้าเบิ่งได้นี่นะ เฮ็ดข่อยนี่นะที่ข่อยกวาดไว้นี่พวกเจ้า โตอันนั้นกัดกินจนเบิดเลยพวกเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อ อย่าลืมติดตามข่อยเด้อพวกเจ้าเด้อนี่ ข่อยสิเก็บเด้อบัดนี้เด้อ ข่อยสิเอาเมื่อจังซี่เลยแล้วข่อยสิเอาไปตัดน้ำหลังพวกเจ้านี่ ข่อยสิเอาเมื่อจังซี่เลยโอเคเพื่อนๆว้านี่แหละกอที่ข่อยหมายไว้กับพ่อใหญ่บ้านนะ นางดอนบ่มาเอากอน้ำเด้อ บ่มาเอากอนี่น้ำบ่ ว้าย นี่นะเพื่อนๆป้าตัวพวกเจ้าคนน่ะ ข่อยเอิ้นเอื้อยข่อยมาแล้วบ่มาข่อยกะหวานปากคนเดียวอีกแล้วมื้อนี้ แล้วบ่มาสิเฮ็ดจังไดล่ะ Shut that off and take a photo of me first. ยังเกิด ยังเกิดใหม่อยู่เด้อนี่เพื่อนๆข่อยสิบ่เอานี่นะ ข่อยสิเอาแต่ดอกใหญ่มัน แล้วข่อยสิกบมาเอาใหม่อีกนี่นะ ข่อยสิเอาแต่ดอกใหญ่เพื่อนๆป้าพวกเจ้าเอ้ยข่อยสะอ่อนข่อยสั่นข่อยคิดว่าข่อยสิบ่ได้กินก่อนนี่ข่อยนอนก็บ่หลับข่อยย้านอัน โตอีหยังมันมากินหั้นนะ แต่ข่อยมันก็กินอยู่ฟากนะกินเกือบสิเบิดละครึ่งหนึงละ แต่ว่ามันยังเหลือไว้ให้ข่อยอยู่ โกกระหอกนะพวกเจ้า ตัวกระหอกตัวอัน ตัวเดียหั้นนะมันกินนะมันก็มักคือกันเด้อพวกเจ้าเด้อกวางหั้นนะ กวางมักกินเฮ็ดอันนี้เนาะพวกเจ้า อันนี้ขอนสนแท้ๆแล้วพวกเจ้าเอ้ยจะมันงามกูบ่เคยฮู้เคยเห็นกูจะเจอป่านนี้ โอ้ย ข่อยสั่นพวกเจ้าข่อยสั่นข่อยสั่นข่อยสั่น งามอดีพุ่นนะ พุ่นนะพวกเจ้าเอ้ย ขึ้นตามกอพุ่นนะ แต่พอเขาเอื้อนขอนสนเนาะพวกเจ้าเนาะ มันก็สิย้ายไปทางนั้นบัดนี้ ทางนี้ข่อยสิปล่อยไว้มันเกิดใหม่ข่อยสิย้ายมาทางนี้ พุ่นนะทางนี้อยู่ตีนลูกพี่ก็มีโอ้ยอยู่ตีนพี่ก็มีพุ่นนะพวกเจ้า นี่นะ อืม โทษบ่ได้ตัวนี้ ตัวนี้ได้เนี่ย งามคักตัวนี้ เอาเบิดพวกเจ้าเพราะว่าอัน มาแจกพี่แจกน้องกินน้ำกัน ผู้ใดบ่ได้มาก็ไปแจกกันกินเนาะพวกเจ้าเนาะนี่เด้ อืมพวกเจ้านี่เด้ข่อยก็อัดไว้อย่างดีเพิ่นว่าพวกเจ้าข่อยเอาขี้เหงื่อไปตองอัดไว้พุ่นน่ะ เพิ่นกินบ่เบิดนี่เด้ พุ่นน่ะโอ้จะมันหลาย โอ้ตาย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  โอ้ย เหลืองเอออลีก่อนนี่เพื่อนๆ ตอนนี้ข่อยสิจองไว้คูปีแล้วก่อนนี่ <laughs> กอนี่จองไว้กูปีแล้วพวกเจ้าบ่ต้องไปหาอีหยังหลายบอน จองไว้กอนี่ก็เหลือเฟือนี่เบิ่งพวกเจ้า เห็นอยู่บ่ข่อยนี่นะเห็นข่อยเอาอยู่บ่พวกเจ้า โอ้ยพุ่นน่ะ ฮุบเอาฮุบเอาเด้อพวกเจ้าเด้อ ดอกน้อยหลายข่อยสิบ่เอาข่อยสิป้าไว้ให้มันเกิดอีกหน่อยนึงข่อยจึงสิเอานี่นะ แต่อันนี้สิเอาก่อนเงานี่ เงานี่ก็ทรงแซ่บเนาะจะเอาไปมกซะ โอ้เอาพอได้ตัวนี้ป้าไว้ก่อนเอาตัวนี้ซะ โอ้พุ่นน่ะ เอาจังใดแล้วนี่เอาตัวลุ่มลงไปวะ กูจะขี้ดินกูสิเมียนยังตายแล้วเนาะวันนี้กูบ่เห็นมีดนี่เนาะ โอ้ย มุนมุนมุน ได้พวกเจ้า ไปเก็บเฮ็ดมื้อนั้นก็ทิ่มมีดพวกเจ้าเอ้ยมีดเสียจ้อย ซอกหามีดบ่เห็นซ้ำ ไปเฮ็ดจังไดจังไปทิ่มมีด พดเอาอยู่ในขอนมันแหละเสียดายมัน เบิ่ง เอาแต่พี่ขึ้นมาพวกละคนน่ะ นี่โอ้จะมันงามเพื่อนๆ โอ้ยตายเนี่ย เดี๋ยวกัน คนน่ะเพื่อนๆโอ้ยพวกเจ้า เขาบอกเอื้อยขอมาเอื้อยขอก็บ่มานี่นะ เอื้อนนางดอนนางดอนอยู่เขาบ่มาได้เอื้อยนี่ก็ได้ นางดอนได้อยู่บ่ บ่ได้คือบ่มาพี่ ข่อยยังให้มาเห็นน้ำก่อนนี่มาเอาน้ำกันมาไว้ไว้ กอเดียวบ่มีบอนเอาบ่มีบอนใส่เขี้ยวมา ข่อยเอื้อนเอื้อยข่อยพวกเจ้าข่อยสิป้าไว้ให้เอื้อยข่อยเอาครึ่งหนึงเพราะว่ามันหลายอดี ป้าไว้ให้เอื้อยข่อยครึ่งหนึงอีกนี่ เพราะว่ามันเฮ็ดปวกเหลืองได้นี่เขี้ยวมา อุ้ยอยู่ใส่ก็มีบัดนี้ เพื่อนเพื่อนคนน่ะข่อยได้นะพวกเจ้าเบิ่งดูนี่นะ พวกน่ะพวกเจ้าหลายกระดอกกระเดียนี่นะกอเดียวนี่นะ ตายพวกเจ้า พี่ยังอยู่พี่อีก ป้าโต มาไว้มาเอาอยู่พี่ โอ้ยเจ้าน่ะสิตัดเอาเบิดสำดอกนี่ ว้าวยากเว้ยอยากให้มาเห็นน้ำกันมันงามข่อยถ่าย YouTube อยู่นี่นะมาไว้ กอเดียวจนบ่มีบ่อนไปเที่ยวมา พูดน่ะ มันยังลามขึ้นไปมันกัดกินเบิดครึ่งหนึ่งแล้วนี่นะ พี่นะเบิ่งดู เอ้าอีนายห่านี่ กอนี่ก็มีเต็มก็บ่เอาอยู่ มึงอยากได้กอนั่นอยู่ว่ายากคนแล้วปะ
เอาโลด
มันหลายแท้บ่กอนั่น
โอ้นี่ก็มีคือกันนี่
อืม เพิ่นบ่เอาพวกเจ้าเพิ่นสิให้ข่อยเอามันก็ล้นกระตาข่อยล่ะ
เอาผู้เดียวทั้งนี้เอาเฮ็ดเหลืองคือกันพี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นว่า
เฮ็ดเหลืองคือกัน
บ่ดอนบ่ได้ตัดซ้ำซอกมีดบ่เห็น
มีดอยู่ทางข่อยนี่เลย
เจ้าเก็บได้หวะ
เออคณะพวกเจ้าถิ่น
แน่ข่อยว่าเลยเห็นบ่
ถ้าจะเอาเฮ็ดแล้วก็ถิ่มมีดเอานี่
บ่ ข่อยเอามีดก่อนพวกเจ้า เอื้อยข่อยซอกได้มีดข่อยเพิ่นว่า
พอก็ว่าแม่นผู้ใดมาถิ่มมีดตัดเฮ็ดหรือถิ่มมีดนี่ได้เฮ็ดตัวนี้
ใส่ โอ้ยเจ้าแนมไปแล้วว่าเห็นกอข่อยมันกัดครึ่งหนึ่งพู
เห็นมันกัดก็คือ
พุ่นน่ะเอื้อยข่อยก็ได้กอใหญ่พวกเจ้า เพิ่นบ่เอากอนะเพิ่นสิเอากอนี้ โอ้ยข่อยแล้วบ่ได้ตัดข่อยละเก็บใส่เก็บใส่จนว่านั้นบ่มีบอนใส่แล้วก็ตานะ มันน่ะดอกใหญ่มันกัดเบิดนี่
ที่เอิ้นมันก็ดอนเห็นมีดข่อยบ่ก็บ่ว่าเพิ่นคิดว่ามีดคนอื่น
เฮ้ย มีคนอื่นยัง
ข้อยก็ว่าโอ้มันผู้ใดเนาะมาเอาเฮ็ดจนลืมเพิ่นมีดนี่
ตัวนี้มันงามมาลีได้ก็คอยจังยังให้เจ้าเอานี่เบิ่งนี่ พุ่น
เออ ข่อยเอาตัวนี้ข่อยสิไปเอาน้ำดอก
โอ้ย
เจ้าเอาบ่เบิดเอาเบิดแล้วก็แล้วไปเฮ็ดบ่เบิด
เฮ็ดผู้อึดแล้วเรื่องเฮ็ดผู้อึด
หลายโพด มาเที่ยวเอานี่มีเวลาจะเข้าไปเอาอยู่ในนี่มันสิบานเน่าบ่รู้จักละ
เอาอยู่นี่แล้วก็ออกไปแหละ
เออ อยู่ในบ่ว่าเต็มอาญาแล้วมีแต่ดอกบานๆค่ะ มามื้ออื่นไปว่าเน่าเป้ว่าสิข้างโอ้ยที่แรกยัง
แต่เพื่อนๆเก็บเฮ็ดก่อนนี่ก็ยังบ่ไปใส่มาใส่พวกเจ้าลายก็ดอนี่ พูดนะ
ค่าถ่ายคลิปมันสิแล้ว
บลาเอากระตาตัวนี้มาให้แม่ดู This one. Yeah. Oh, actually I won't I don't want to mix it. Give me that one.
อะไรก็ได้เอาตัวมันใหญ่ มันไล่ละไว้มื้ออื่น
ถ่ายคลิปละ
มื้ออื่นมันแดดเด้มื้อนี้อันนั้นแม่มุกก็โทรมาบางหนึ่งนี่
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้พี่น้องจักสิว่าจังไดเนาะ พี่น้องถ้าเบิ่งก็บ่อึดบ่อยากอยู่เนาะอือ ถ้าเบิ่งเก็บเฮ็ดก็ได้โอ้ยพวกเจ้า เขาก็มาถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่งนี่เลย มันก็หลายอลีก่อนี่ก็คอยจังเอิ้นเอื้อยคอยพวกเจ้า
อืมอันนี้เอาไว้มื้ออื่นนะครับ
พุ่นทำบักลาพุ่น
มันบ่มีเสือมีจระเข้
พุ่นเต็มอยู่พุ่นพุ่น เบิ่งอันนี้มันกัดเบิดนี่มันหลายเบิ่งคอยได้เงาเบิ่งนะฮะบ่ทันตัดนี่มากุ้มเอาไว้นี่
โอ้
มันหลายอีหลีนี่นะ ก็สั่นขอยก็โอ้ยพี่น้องคอยสิว่าสุฟังคอยนอนบ่หลับก็บอกเอ้ยก็บ่นอนบ่หลับ ก็ย่านเขาเอาเฮ็ดคอยกอนี่คอยนอนบ่หลับก็ยังว่า
นี่เบิ่งวิธีเอาเฮ็ดนี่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 เบิ่งนี่นี่ นี่เอาออกมาสิละเก็บเอาบัดนี้
กาแล้วบ่เสียเวลาเนาะข่อยเนาะ
นี่ตัวใดมันอันนั้นแล้วนั่นแหละข่อยเห็นเจ้าเอาเฮ็ดช้าช้า เยิบเยิบ
เยิ่มยังข่อยอันอันนี้แห้งเต็กแล้วนี่